ให้แก่ชุมชนแล้วก็ป้าล้วนด้วยค่ะ
อ๋อ
คือเอกลักษณ์ที่ที่สุดนี่ก็คือ หมวกค่ะ
นี่ก็ทำมาจาก
ผักตบชวาจ้ะ
ผักตบชวา
กี่วันได้ใบหนึ่งอะป้าล้วน
สามวันสามวันฝ่า
สามวันกว่าจะกว่าจะได้หนึ่งใบ
ก็จะอบก็จะอะไรก็จะสามวันฝ่าแบบว่า ต้นน่ะเราก็เอามาทำ หมวกทำอะไรได้ส่วนใบเราก็มาทำจานใส่ของเป็นอาหารใส่อาหารได้
อ๋อ
แล้วก็
ทำต้นมันตัดเป็นกันกระแทกเลย
เนี่ยเป็นการกระแทกได้ทำจานได้ใบทำจานต้นแก่เรามาทำไอ้เป็นไอ้การกระแทก
ครับ
ส่วนต้นกลางๆเราก็มาสานหมวกสานกระเป๋าทุกอย่างที่ป้าล้วนจะเอามาทำได้ หมวกคือเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลบ้านแหลมส่วนแผ่นดินแม่จ้ะเป็นเชิงอนุรักษ์
โอ้ ครับ
กลุ่มท่องเที่ยวจ้ะ
คือพูดง่ายๆว่าแทนที่จะเป็นขยะให้กับโลกเรา
เนี่ยจ้ะ
ใช่ค่ะ
เราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่
เนี่ย
ใช่ค่ะ
สามารถสร้างรายได้ได้ด้วย
ใช่จะทำทั้งปุ๋ยได้
เนี่ย
ครับ
แล้วก็การผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ
ปุ๋ยก็ได้จ้ะ นะ แล้วก็
อืม แล้วสามวันนี้ป้าล้วนขายเท่าไหร่ฮะ
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
โอ้โห
แค่นี้ป้าก็ดีใจแล้วที่มีรายได้ค่ะ
นะ ตอนนี้ก็ดีใจเลยลูก
ครับ
ไป
มี
เราไปทำอะไรไม่ได้คือหมวกนี่คือความร่มเย็นของชุมชนบ้านแหลม
ครับ
ค่ะ
ปลาตะเพียนก็คือความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนาต้องมีข้าว
ครับ
แล้วป้าล้วนคำกรของป้าล้วนว่าไงคะจากตกกล่อง
ผักตบชวามันลอยน้ำมาให้เราพึ่งพาได้ทำมาหากินผักตบเป็นของท้องถิ่นทำมาหากินได้เป็นเงินเป็นทอง ผักตบชวาเอามาแปรรูปผักตบชวาเอามาแปรรูปเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงจ้า
สาธุนี่ไง
เนี่ยเนี่ย แล้วก็มาทำเนี่ยทำดอกกุหลาบก็ได้เพราะว่าเข้ามาชุมชนนี้จะต้องติดดอกกุหลาบนะ
ครับ
ต้องติดทุกคน
อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านแหลมค่ะ
เนี่ยมีกระพายกระเป๋ามีป้าย
ทำไมถึงใช้สัญลักษณ์ของดอกกุหลาบครับ
จ้ะก็ มันมีผักตบ ผักตบดอกกุหลาบกระเป๋ามันก็คือต้องให้ครบเรื่องของผักตบชวาจ้ะ
อ่า
ให้แทนใจนะ
ครับผม
แทนใจชุมชนบ้านแหลม
อ่า ชุมชนบ้านแหลมมานักท่องเที่ยวมาจะต้อง มีดอกไม้เอากลับติดไปจะได้นึกถึงชุมชนตำบลบ้านแหลมจ้า
อืม
อยู่ในใจตลอดนะคะ
เนี่ย
อ๋อแล้วนี่คือเดี๋ยวพอเสร็จก็จะไปอบอีกทีให้มันแห้งเหรอครับ
ใช่นี่มันแห้งแล้วแต่ป้าล้วนทำเสร็จแล้วป้าล้วนก็เอาเข้า อบอีกทีแล้วก็
ครับ
ถึงจะมาติดนะเนี่ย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 
อ๋อเป็นอย่างนี้
เนี่ยปลาตะเพียนทำพวงแจทำ
เป็นปลาตะเพียน
ของที่ระลึก